ลักษณะของเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนคริสตัลที่ไส้กรองหมดอายุไฟก็จะกระพริบสีแดงๆปุ่มขวาสุดแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดน้ำใช้ เปิดน้ำใช้แล้วก็ นี่ก๊อกสีเงินทำงานปกติ แต่พอเราเปิดมาก๊อกสีทอง ก๊อกสีทองไม่มีน้ำออก ลักษณะนี้หมายถึง ปั๊มไม่ทำงาน หมายถึงถังน้ำเก็บนะครับ ถังน้ำเก็บก็คือถังเนี้ยมันไม่ทำงาน เพราะว่าลมหมดมันก็เลยไม่สามารถที่จะดันน้ำออกมา วิธีแก้ไขเดี๋ยวเราจะ เติมลมเข้าไป นะครับ จุดที่เราจะเติมลมเข้าก็คือ ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มเติมลมเข้า
ที่ที่ที่
ในน้ำนี้ในถังนี้ก็ถือว่ามีน้ำเยอะเพราะว่าหนักมาก น้ำน่าจะเต็มสิบลิตร เราจะเอา ถังเนี้ยไปเติมลมกันนะครับแต่ทีนี้ขั้นตอนแรกเราต้องปิดวาล์วข้างบนหัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ถอดคลิปล็อกออก หลังจากนั้น เอาสายออก ครับสายนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับเราก็ถอดออก แล้วเราก็ยกถังเนี้ยไป
กดสองเหลี่ยมใช่ไหม
ครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำนะครับก็ จะประกอบด้วยสูบ สูบธรรมดาที่ใช้สูบจักรยานนะ ตอนนี้น้ำมันจะไหลแค่นี้มันอ่อนมาก เราก็จะเริ่มต้นด้วยการมันไม่ใช่แก๊ส
หัวปลาเก็บแมลง วันมาเต็มเลย
หัวปลาแซลมอน ปึ๊บโอเคจะได้ เสร็จแล้ว เราไปประกอบกันแล้วเรียบร้อยแล้ว
แค่เติมลมอย่างเดียว
พอเติมลมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เสียบสายเข้าไป อย่าลืม เอาคลิปล็อกล็อกด้วยนะครับ แล้วก็เปิดวาล์ว เสร็จแล้วเราก็ นี่ก๊อกทองทำงานปกติแล้ว
ประคอง แค่ปั๊มลมเข้าไป
งานปกติแล้วนะครับก๊อกทอง แค่นี้เองสำหรับคนที่มีปัญหาน้ำก๊อกทองไม่ออก
ไม่ได้ใช้หลายเดือนเลยอะ
เติมลมเติมลมเข้าไปในถังแล้วก็เปิดมานะครับแต่เครื่องนี้ยังไม่จบนะครับ ลูกค้าต้อง ไปเปลี่ยนไส้กรองด้วยเพราะไส้กรองหมดอายุแล้วสัญญาณไฟแดงเตือน
ค่ะ อ่ะพี่เหมือนเหมือนไส้กรองเตือน